สวัสดีจ้า มากินตำหัวโคนนำกันจ้า ตำซั่วหัวโคน หัวโคนรอบปิส รอบปิส รอบปิส <laughs> มาจ้ะนี่ ตำซั่วกุ้งสดพร้อมจ้ะ คืออยากกินไหมจ้ะ เอามือเลยเด้อจ้ะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน คืออยากกินมื้อนี้ คืออยากกินส้ม เอาผักข่อยมา ผักชี ชีลาว เห็นบ่จ้ะ โอ้ บักใหญ่หนึ่งซื้อมาจากร้านค้า วางไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ น้ำลายไหล วางไว้ใส่ถ้วยไว้ข้างล่างนี่ล่ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน กุ้ง บ่ได้ลงยูทูบหลายมื้อแล้ว หิวจ้ะ บ่มีบักหุ่ง เอาเนี่ยมาตำแทน ดอกผัก โอ้ตอนปลาแดก ไว้ที่หลัง มีแต่พริก ผักชีงามงาม เสียงผู้ใดเปิดประตูแม่น้าแมวค่อยออกอ่ะ ไปจ้ะ ไปแล้วจ้า